วิดพื้น ลองมาคิดถึงเรื่องนี้กันหน่อยก่อนที่ เราจะ ก้าวสู่จารึกม้วนต่อไปถ้าเรา วิดพื้นเดี๋ยวนี้จะวิดได้กี่ที หก สิบ หรือสิบสอง เอาเป็นสิบ ก็แล้วกันจากนั้นก็เว้นไปสองสัปดาห์แล้วลองดูอีกครั้ง ได้เท่าไหร่ อาจเป็น สิบเท่าเดิมแต่ถ้าเราวิดได้ สิบทีวันนี้แล้ว ลองอีกครั้งพรุ่งนี้และ วันต่อๆไปภายในสองสัปดาห์ เราคิดว่าจะวิดได้กี่ที ทำไม เพราะกล้ามเนื้อหัวไหล่และ แขนแข็งแรงขึ้นทุกวัน เราจัดสภาวะ ให้มันตอบสนองต่อการท้าทายที่มากขึ้น ความสามารถวิดพื้นเพิ่มขึ้นทุกวันนั้น เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อย ของการ สามารถบรรลุความสำเร็จภายในระยะเวลาหนึ่ง ในสิ่งนี้วันนี้ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เราคือสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และอะไรที่เกิดขึ้น กับกล้ามเนื้อหัวไหล่ก็สามารถเกิดขึ้นกับสมองได้เช่นกันและ เราก็กำลัง เริ่มกระทำสิ่งที่ขณะ นี้ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้พร้อม ที่จะเริ่มกันหรือยังครับเอาละ ลองมาทบทวนกฎที่อยู่ในม้วนจารึกหมายเลขหนึ่งกันดูครับ วันจันทร์ใดก็ตามที่เริ่มต้นโปรแกรมนี้ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง ระหว่างตื่นนอน กับออกเดินทางไปทำงาน เราต้องอ่านม้วนจารึกหมายเลขสองซึ่งอยู่ท้ายบทนี้ ราวๆเที่ยงเราต้องหาเวลาอ่านอีกครั้งหนึ่งซึ่งหมายความว่าเราต้องเอาหนังสือเล่มนี้ติดตัวไปด้วยตอนค่ำก่อนนอน จงอ่านเป็นครั้งที่สามและคราวนี้อ่านออกมาดังๆวงเล็บ อาจต้องอธิบายพฤติกรรมที่ดูน่าฉงนนี้ให้ภรรยาหรือ สามีเราฟังด้วยแต่แน่นอน เรา ย่อมหวังให้ เกิดสิ่งดีเกิดขึ้น ถัดจากม้วนจารึกหมายเลขสองก็จะเป็นการบันทึกความสำเร็จ ประจำสัปดาห์และอีกสี่สัปดาห์ถัดไป เป็นการทำตามคำแนะนำในม้วนจารึกหมายเลขหนึ่ง ที่ว่าจารึกแต่ละม้วนต้องอ่านคิดและกระทำติดต่อกันสามสิบวัน บันทึกความสำเร็จนี้ จัดทำขึ้นเพื่อ ให้เราทำการตรวจสอบตัวเองในแต่ละวันซึ่งเบนจามินเฟรงคลินเนี่ยยืนยันว่ามีความจำเป็นอย่างที่สุดในโปรแกรมนี้ เมื่องานวันแรกลุล่วงไปจงเปิดบันทึกความสำเร็จ ใส่วันที่ลงในช่องวันจันทร์และอีก ช่องหนึ่งใส่จำนวนครั้งที่เราอ่านม้วนจารึก ในวันนั้นลงไปหวังว่าคงเป็นสามนะครับ สุดท้าย อ่านข้อความที่ยกมา แล้วพิจารณาดูว่าทำตามหลักการนั้นได้ดีเพียงไร ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาในวันนั้นถ้าแย่ก็ให้คะแนนหนึ่ง ดีก็ให้คะแนนสองดีมากก็ให้คะแนนสามเยี่ยมก็ให้คะแนนสี่ จง ซื่อสัตย์กับ ตัวเองจากนั้น ก็รวมคะแนนสำหรับวันนั้นคะแนนสูงสุดคือเจ็ด การให้คะแนนนี้จะบ่งบอกถึงความพยายามและการปรับปรุงแก้ไขตนเองจงทำแบบเดียวกันนี้ กับวันทำงานอีกสี่วันแล้วรวมคะแนน ประจำสัปดาห์จากนั้นก็เริ่มสัปดาห์ต่อไปจนกระทั่งครบห้าสัปดาห์ซึ่งเป็นเวลาที่จะเริ่มบทใหม่ม้วนจารึกม้วนใหม่ เรียบง่ายไหมครับ ผมจะบอกความลับให้อย่างหนึ่งว่ามันเรียบง่ายเสียจนทำให้ผู้ได้อ่านหนังสือเล่มนี้เช่นเดียวกับ พวกเราทั้งหลายเลิกล้มไปเลย พวกเขาเชื่อว่า ของทรงค่านั้นต้องแพงและ ซับซ้อนแต่ตอนนั้นพวกเขาก็เพิ่งจะวิดพื้นไปได้ไม่กี่ทีเช่นกันก็ช่างเถิด ให้พวกเขาใช้ชีวิต แบบนั้นไปเรื่อยๆเปื่อยๆอย่า ก็ช่างเถิดให้พวกเขาใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเปื่อยๆ ไปอย่างนั้นตลอดไปก็ควรแล้วขณะที่ สองสาม สัปดาห์แรกล่วงไป เราจะสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ทั้งในท่าทีและการปฏิบัติต่อผู้อื่นของเรา ทั้งคนที่ เรารักและคุ้นเคย เราจะเริ่มได้ยินประโยคทำนองว่า คุณเป็นอะไรไปนะหรือ นั่นไม่ใช่สมิธที่ผมรู้จักนี่นา เมื่อ เรื่องดังกล่าวเริ่มขึ้น เราจะเริ่มรู้ถึงข่าวสารจากม้วนจารึกโบราณและ บันทึกความสำเร็จ ประจำวัน เริ่มให้ผลจิตใต้สำนึกได้พิมพ์บุคลิกภาพใหม่ที่จะเผยโฉมออกมาในอนาคต และ เราก็กำลังอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ ขณะ ที่เราเริ่มวันสำคัญในชีวิตนี้ผม ขอให้เราจำไว้อย่างหนึ่งว่า ความสำเร็จจะไม่มีทางตามทันหากเจตจำนงที่จะประสบความสำเร็จ แข็งแกร่งพอ ม้วนจารึกหมายเลขสอง ข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจเพราะนี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความสำเร็จแห่งกิจการทั้งหลาย พละกำลังทางกายอาจทำลายโล่ให้แตกเป็นสิ่งเสี่ยง และ อาจทำลายชีวิตได้ด้วยแต่มีเพียงพลังอันมองไม่เห็นแห่งความรักเท่านั้น ที่สามารถเปิดดวงใจของมนุษย์ ออกมาได้ ข้าต้องเรียนจบในศิลปะนี้หาไม่แล้วก็จะเป็นเพียงคนเล่ขายของตามตลาดธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ข้าจะทำให้ความรัก กลายเป็นอาวุธที่เกรียงไกรที่สุดของข้าซึ่งไม่มีผู้ใดต้านพลังของมันได้ เหตุผลของข้าพวกเขาอาจโต้แย้งวาจาของข้าพวกเขาอาจไม่เชื่อถือ การแต่งกายของข้าพวกเขาอาจไม่ชอบใบหน้าของข้าพวกเขาอาจปฏิเสธและแม้แต่การต่อรองของข้าก็อาจทำให้พวกเขาสงสัย แต่ความรักของข้าจะ ร้อม ละลายดวงใจทุกดวง ประหนึ่งแสงอบอุ่นแห่งดวงตะวันที่ทำให้ดินเหนียวที่กระด้างเย็นชาที่สุดอ่อนนุ่มลง ข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจ แล้ว ข้าจะ กระทำอย่างไรเล่า เมื่อข้าเริ่มมองสรรพสิ่งด้วยความรักข้าจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ข้าจะรักดวงตะวันเพราะมันทำให้กระดูกข้าอบอุ่น แต่ข้าก็จะรักสายฝนด้วยเพราะมันชะล้างจิตวิญญาณของข้า ข้าจะรักแสงสว่างเพราะมันทำให้ข้าเห็นทาง แต่ข้าก็จะรักความมืดมิดด้วยเพราะมันทำให้ข้าเห็นดวงดาว ข้าจะยินดีกับความสุขเพราะมันทำให้หัวใจข้าพองโต แต่ข้าก็จะทนรับความเศร้าเพราะมันเปิดวิญญาณข้าออกมา ข้าจะรับรางวัลต่างๆเพราะมันเป็นสิทธิของข้า แต่ข้าก็จะต้องรับอุปสรรคขวากหนามด้วยเพราะมันท้าทายข้า ข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจ แล้วข้าควรจะพูดอย่างไรเล่า ข้าจะสรรเสริญศัตรู เพื่อพวกเขาจะได้หันมาเป็นเพื่อนข้า ข้าจะให้กำลังใจเพื่อน เพื่อพวกเขาจะได้กลายเป็นพี่น้องข้า ข้าจะขุดค้นหาเหตุผลมาสรรเสริญ ข้าจะไม่คุ้ยเขี่ยเพื่อติฉิน เมื่อข้าถูกเย้ายวนให้กล่าวคำวิพากษ์วิจารณ์ ข้าจะขบปลายลิ้นตัวเอง เมื่อข้ากล่าวคำสรรเสริญ ข้าจะตะโกนก้อง เหมือนวิหก สายลม ท้องทะเล และธรรมชาติทั้งปวง มิได้เปล่งดนตรีการแซ่ซ้องผู้รังสฤษดิ์มันขึ้นมาหรอกหรือ เหตุใดข้าจึงมิอาจเปล่งดนตรีการเช่นเดียวกันกับลูกหลานของพระองค์เล่า เมื่อข้าจำความลับนี้ใส่ใจ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้า ข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจ แล้วข้าจะปฏิบัติเยี่ยงไรเล่า ข้าจะรักทุกคนแบบเพราะทุกคนมีคุณสมบัติควรแก่การสรรเสริญทั้งสิ้น แม้ว่าจะแฝงเร้นอยู่ก็ตาม ด้วยรักข้าจะทำลายกำแพงแห่งความระแวงและเกลียดที่พวกเขาสร้างล้อมหัวใจไว้แล้วสร้างสะพานขึ้นแทนที่ เพื่อว่าความรักของข้าจะได้เข้าสู่วิญญาณพวกเขาได้ ข้าจะรักคนทะเยอทะยาน เพราะพวกเขาสร้างความบันดาลใจให้ข้า ข้าจะรักคนล้มเหลว เพราะพวกเขาสอนข้าได้ ข้าจะรักปวงราชัน เพราะทุกคนเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ข้าจะรักคนหัวอ่อน เพราะพวกเขาเป็นของสวงสวรรค์ ข้าจะรักคนมั่งมี เพราะพวกเขาเปล่าเปลี่ยว ข้าจะรักคนยากจน เพราะพวกเขามีมากมายเหลือเกิน ข้าจะรักผู้อ่อนเยาว์ เพราะศรัทธาที่พวกเขายึดมั่น ข้าจะรักผู้สูงอายุ เพราะพวกเขาทรงปัญญา ข้าจะรักคนที่สวยงาม เพราะในตาที่เศร้าของพวกเขา ข้าจะรักคนที่เกลียดเพราะวิญญาณที่สันติของพวกเขา ข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจ แล้วข้าจะตอบสนองต่อการกระทำของผู้อื่นอย่างไรเล่า ด้วยรักนะสิ เพราะรักคืออาวุธที่ข้าใช้เปิดหัวใจของผู้คน รักก็เป็นโล่ของข้าด้วยสำหรับใช้ปกป้องลูกศรแห่งความเกลียดและหอกแห่งความโกรธเกรี้ยว ความทุกข์ยากและความท้อถอยจะกระทบโล่ใหม่ของข้านี้ ประหนึ่งสายฝนเบาบาง โล่ของข้าจะพิทักษ์ข้าเมื่อข้าอยู่ในตลาดและค้ำจุนข้าเมื่อข้าอยู่ลำพัง มันจะช่วยดึงข้าขึ้นมาเมื่อตกอยู่ในความสิ้นหวัง มันจะทำให้ข้าสงบ เมื่ออยู่ในความปรีดาปราโมทย์มันจะแกร่งขึ้นและให้การปกป้องมากขึ้นทุกทีที่ใช้จนกระทั่งวันหนึ่งข้าจะโยนมันไปทางหนึ่งแล้วเดินโดยปราศจากเครื่องถ่วงท่ามกลางคนทุกชนิดและเมื่อข้ากระทำได้ดังนั้นนามของข้าจะพุ่งขึ้นสู่ยอดของพีระมิดแห่งชีวิตข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจแล้วข้าจะเผชิญหน้ากับแต่ละคนที่พบผ่านอย่างไรเล่าด้วยท่าทางเดียวเท่านั้นข้าจะทักทายพวกเขาด้วยการพูดเงียบๆกับตัวเองว่าข้ารักท่านถึงแม้จะพูดโดยไร้สำเนียงแต่มันจะฉายออกทางประกายตาของข้าขจัดรอยย่นที่หน้าผากนำรอยยิ้มมาสู่ริมฝีปากของข้าและสะท้อนอยู่ในเสียงที่ข้าพูด หัวใจ ของพวกข้าก็จะ เปิดออกดังนี้แล้วใครกันเล่าจะปฏิเสธสินค้า ของข้า ในเมื่อหัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วย ความรักของข้าเสียแล้ว ข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจ และเหนือสิ่งอื่นใดข้าจะรักตัวข้าเองเพราะเมื่อกระทำดังนั้นข้าจะ พินิจสรรพสิ่งที่เข้าสู่ร่างกายจิตใจวิญญาณและหัวใจของข้าด้วยอาการจดจ่อข้าจะไม่ปล่อยปะตามใจเนื้อหนังมังสาอีกแต่ข้าจะถนอมร่างกายของข้าด้วยความพิสูจน์ และการรู้จักประมาณข้าจะไม่ปล่อยให้จิตใจถูกดึงดูดโดยความชั่วร้ายและสิ้นหวังอีกข้าจะยกระดับมันขึ้นด้วยความรู้และปัญญาญาณ ข้าจะไม่ปล่อยให้จิตวิญญาณหยุดชะงัก พึงใจ อยู่แค่ไหนข้าจะหล่อเลี้ยงมันด้วยการทำสมาธิและสวดภาวนาข้าจะไม่ปล่อยให้หัวใจต่ำต้อยและขมขื่น ข้าจะตีแผ่มันออกมา เพื่อมันจะได้งอกงามและให้ความอบอุ่นแก่โลกข้าจะทักทายวันนี้ด้วยความรักในดวงใจ นับแต่นี้ไป ข้าจะรักมนุษย์ทุกรูปทุกนาม จากวินาทีนี้ไปความเกลียดทั้งมวลจะไหลหยุดไปจากเส้นเลือดของข้าเพราะข้าไม่มีเวลาที่จะเกลียดอีกต่อไปแล้วมีแต่เวลาที่จะรักนับแต่เวลาวินาทีนี้ไปข้าจะก้าวก้าวแรกที่จะนำไปสู่ ความเป็นเอกบุรุษในหมู่คนทั้งปวงด้วย ความรักข้าจะขายได้เพิ่มขึ้นอีกนับร้อยเท่าและกลายเป็นนักขายผู้ยิ่งใหญ่ถึง หากข้าไร้คุณสมบัติ ประการหนึ่งข้าก็จะประสบความสำเร็จด้วยความรักแต่เพียงอย่างเดียว ปราศจากมันแล้วข้าจะ ล้มเหลวแม้จะช่ำชองในความรู้ความชำนาญทุกประการในโลก ข้า จะทักทายวันนี้ด้วยความรักและประสบความสำเร็จ